ครับก็มาพบกับช่องเบิร์ดสยามซิ่งสองนะครับ นี่ครับดู ขนาด หน้าแล้งนะครับ ที่นาต่ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พอ น้ำคลองดันขึ้น นี่ครับจะมีปัญหาอย่างนี้เลย เพิ่งหว่านข้าวไปได้3 วันวันนี้ครับ นี่ครับปัญหา ที่ต่ำกว่าเขาครับ อันนี้จะเป็นของน้าครับ แต่ส่วนของผมก็นี่ ยังไม่เข้าครับก็ครึ่งร่องละ ก็ถ้าเขาไม่ปล่อยก็อาจจะเข้า เหมือนกันอันนู้นเข้าอยู่หน่อยนึงครับ นี่ครับนี่ของผม เราก็มา ดู ที่ว่าหลังหว่านนะครับ นี่ก็ทำเทือกไป อันที่ว่ารถปั่นลงไม่ได้ก็เว้นไว้ครับ แต่นี้ก็ทำ2 คันครับ ก็ เอาได้ ไป ค่อนข้างเยอะ นี่ครับ ที่ว่ารถไม่ได้ปั่น ก็เลยไม่ได้ลง ขบย่ำก็ไม่เละครับ ดินแข็ง ดินแข็งแล้วเป็นร่องรถเกี่ยวก็เว้นไว้ดีกว่า นี่เป็นปัด รถติดรถเกี่ยวติดไว้ก่อนแล้วรถปั่นมาลง ก็ติด แล้วก็มาดูบิ้ง9 ไร่ครับที่ว่า ก็ ค่อนข้างจะมีร่องรถเกี่ยว ประมาณ 3-4 สีหน้ารถเกี่ยว เพราะแถวนี้จะต่ำครับ ก็เก็บได้หมด รถปั่นก็ติดครับ ติดประมาณ3 รอบ เฉพาะวิ่ง9 ไร่นี้ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รถ นี่ครับทำเทือกครับติดกันไว้ ก็ มิดล้อครับเกือบมิดล้อ ก็จุ่มมอเล่ครับตอนชักล่องเนี่ย ร่องรอยยังมีอยู่ ก็เอาขึ้นได้ครับ อันนู้นที่เห็นนู้นก็ ผมติดไว้ครับ ก็เอาได้หมดครับ ก็ อาจจะเหนื่อย แต่ก็เหนื่อยไม่มากเท่าไหร่ครับ สำหรับทำเทือก ในปีนี้ ก็ผ่านไปด้วยดี นะครับก็จะไปย้อนดู ที่ว่าน้ำเข้านะครับ นี่ก็มาดูกันอีกรอบนะครับนี่ ถ้าเกิดพูดถึงนี่ถ้าลงไปปากนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ไอ้ขึ้นมันขึ้นได้ครับแต่ก็ไม่ต้องลงไปดีกว่า เพราะว่าการเหนื่อยนี่ กับ ความร้อนบวกกันนี่ มันก็เอาเรื่องอยู่ครับ สู้เราเว้นไว้ เขาจะไปค่อยกลับมา ว่าที่หลัง ปั่นก็น่าจะได้อยู่ สำหรับ ที่เว้นไว้ ก่อนนี่ โลมเอาเรื่องครับ พอขุดร่อง อะไรก็ เบาได้เยอะ ก็ช่วยได้เยอะครับ ก่อนจะไม่มีร่องครับ แบบธรรมชาติ เหนื่อยกับการแหวกร่องน้ำนะครับถ้าไม่มีร่องเนี่ย ปีนี้ก็ลงทุนไปประมาณก็ 6-7 พันขุดร่องครับ ก็ช่วยได้เยอะ นี่ครับก็มาดู ที่ปัญหา น้ำ ดัน เข้านา นะครับแถวเนี้ยนามันจะค่อนข้างต่ำ ถ้าเกิดเขาดันน้ำคลองขึ้นเมื่อไรครับ เข้าก่อนเขาเลย เพราะว่าบ่อนปล่อยน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงนั้น ของผมก็เหมือนกัน ผมก็อยู่ต้นยูคา แต่นี้ก็เริ่มเข้ามานิดนึงละ แต่ก็ยังพออยู่ได้ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้นี่ต้อง ก็ต้องโทรหาเขาครับให้ช่วยปล่อยให้หน่อย เพราะว่าน้ำเข้านี่ก็เสียหายครับขนาดเนี้ย ก็ข้าวเพิ่งหว่านไปด้วย เข้านี้วันที่3ครับปัญหาจะมีกับหว่านกับเกี่ยวเนี่ยครับ ปัญหาตอนหว่านก็มีตอนเกี่ยวก็มีแก้ไม่หายครับ ทำนาช่วงนี้ก็ไม่ได้ช่วงนี้ครับทำนาแถวนี้ก็ ต้องเสี่ยง แล้วข่าวดอกข่าวนี้ด้วยก็ จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่ทันก็โดนฝนแล้วก็น้ำก็ อาจจะระบายช้าหน่อย ก็จะมีปัญหาตามมาครับ เนี่ยครับชีวิตชาวนาใครว่าสบายไม่ใช่สบายครับ ใครว่าเดินมาดูนาเฉยๆก็ไม่ใช่นะครับมัน หลายอย่าง อันนี้อยู่ที่ลุ่มด้วยที่ต่ำด้วยนี่ ปวดหัวครับเรื่องน้ำ แต่ก็ดีช่วงตอนที่เราข้าวโตแล้ว ก็ไม่ เดือดร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้ามาขนาดนี้ก็ยังพออยู่ได้ครับ ก็สบาย เนี่ยข้อดีข้อเสียก็มี นะครับของผมตามหลักนี่น้ำในร่องนี่ก็แห้งนะครับเนี่ย แต่ก็มาก็ โอ้ย เหนื่อย ครับไงก็ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดสยามซิ่ง2นะครับ ขอบคุณครับ